สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ เชฟนกค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะ แล้วเราก็ดีไซน์อาหารสำหรับให้คุณคุณ ทำให้ลูกของคุณนะคะ ในยามที่ปิดเทอมแล้วก็อยู่บ้านกันค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะคุณผู้ชมที่สามารถทำเองนะคะ อยู่ที่บ้านได้ง่ายๆ แล้วก็เก็บไว้ทานได้หลายวันนะคะ อันนี้ก็คือริกาต้าอบชีสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ มาดูส่วนผสมของริกาต้าอบชีสกันนะคะคุณผู้ชม เริ่มจากมีเส้นริกาต้าลวกค่ะ คุณผู้ชมจะเปลี่ยนเส้นริกาต้าเป็นพวกพาสต้าอย่างอื่น เช่นสปาเกตตี้ ลิงควินี่ หรือว่ามักกะโรนีก็ได้นะคะ แต่อยากจะให้เป็นเส้นพวกเล็กๆค่ะเหมือนมักกะโรนีมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะดูดซับซอสได้ดีนะคะ ต่อมาค่ะเป็นส่วนของครีมซอสค่ะ ที่เราจะผัดไปกับเส้นริกาต้านะคะ ก็คือเราใช้เนยสดค่ะ หอมใหญ่สับนะคะ แป้งสาลีค่ะ น้ำตาล เกลือ พริกไทย แล้วก็ออริกาโนผงค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นส่วนที่เราจะใช้แต่งหน้านะคะ คุณผู้ชมก็ประกอบด้วยแฮมแล้วก็ไส้กรอกหั่นนะคะ คุณผู้ชมจะเลือกเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้ หรือว่าไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้ซอส ซอสหมูสับที่เราผัดกับเนยแล้วก็ ซอสมะเขือเทศนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปดูวิธีการทำสิ่งนี้นะคะ ได้ที่คลิปของการทำ ฮอทดอกแบบโฮมเมดกันได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือมอสซาเรลล่าชีสขูดนะคะ แล้วก็นมสดสำหรับทำครีมซอสด้วยค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำริกาต้าอบชีสกันค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดเส้นริกาต้ากับไวท์ครีมกันนะคะ เริ่มจากเราตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่เนยสดลงไปค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่นะคะ ลงไปผัดกับเนยสดค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะทำไอตัวแป้งค่ะที่เรียกว่ารูนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม คือแป้งเนี่ยมันเป็นเบสในการทำอาหารฝรั่งหลายอย่างนะคะ เป็นการเอาแป้งสาลีผัดกับเนยค่ะ เอาแป้งสาลีไปผัดกับเนยนะคะคุณผู้ชม หลักการนี้นะคะมันก็คือการทำซอส บาซาเมลแบบที่เป็นครีมขาวอะคุณผู้ชมหลักการเดียวกันทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็คุณเอาซอสตัวนี้ไปทำตัวลาซานญ่าก็ได้นะคะ เหมือนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ในระหว่างที่คุณผู้ชมผัดซอสนะคะอย่าลืมเปิดเตาอบไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมใช้แต่ไฟบนนะคะเพราะเราต้องการ grill แค่ชีสด้านหน้านะคะ เปิดไว้ที่อุณหภูมิสูงสุดเลยค่ะ อุ่นเตาให้ร้อนนะคะ ตอนนี้ตัวรูก็พร้อมแล้วนะคะเราก็จะทำการใส่นมลงไปค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมดู หลายๆคลิปในการทำอาหารเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นวิปปิ้งครีม ทำไมในสูตรนี้ถึงใช้เป็นนมนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากวิปปิ้งครีมเนี่ยมันก็คือมาจากนมนมสดเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมแต่เป็นการเอานมสดในส่วนชั้นที่มีไขมันสูงนะคะเวลานมเนี่ยเขาบีบมาได้เนี่ยมันจะมีส่วนของชั้นไขมันชั้นโปรตีนแล้วก็สุดก็เป็นน้ำน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ ชั้นที่เป็นบนๆแล้วก็ไขมันสูงๆเนี่ยเริ่มจากเป็นครีมข้นแล้วก็มาเป็นตัว half cream วิปปิ้งครีมนะคะแล้วก็มาเป็นนมสดเนี่ยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้ตัววิปปิ้งครีมเนี่ยคุณผู้ชมก็จะพบว่าครีมมันจะมีความมันมากเขาก็จะมีการเติมน้ำซุปลงไปนะ แต่เชฟก็เลยบอกว่าเอาเราเราลดความมันแล้วก็เรียกใช้เป็นนมสดดีกว่านะคะหาซื้อง่ายด้วยแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ครีมขาวก็เริ่มข้นเดือดนะคะเราจะปรุงรสค่ะด้วยพริกไทยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ออริกาโน่ค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เติมนมไปอีกเล็กน้อยนะคะ เราเอาเส้นค่ะริกาต้าที่ลวกแล้วนะคะลงไปผัดกับตัวซอสเลยนะคะเพื่อให้เส้นเนี่ยเขาดูดซอสครีมเนี่ยเข้าไปในตัวเนื้อเขาด้วย ทีนี้ถ้าเกิดถ้าคุณผู้ชมเคยดูในการทำลาซานญ่านะคะเขาจะเอาครีมเนี่ยค่ะ ตักออกมาแล้วก็พักเอาไว้แล้วเส้นเขาจะใส่ ไปลงบนเส้นลาซานญ่าเป็นชั้นๆนะคะแต่เนื่องจากเชฟมองว่าตัวเส้นลาซานญ่าเองก็หาซื้อยากนะคะแล้วก็ไปทำอาหารอย่างอื่นก็ลำบากถ้าเกิดเราใช้เป็นเส้นริกาต้าเนี่ยเรายังเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างนะคะ ก็เลยเอามาปรับปรุงให้มาเป็นสูตรริกาต้าอบชีสแบบนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้ริกาต้าก็ดูดซึมซอสสีขาวไปเรียบร้อยนะคะเชฟจะทำการปิดไฟค่ะเดี๋ยวเอาไปจัดแต่งลงภาชนะที่เราจะเอาเข้าเตาอบกันค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้เราพร้อมจะจัดลงภาชนะที่จะเอาเข้าเตาอบนะคะวันนี้เชฟเลือกใช้เป็นถาดฟอยล์ค่ะสำเร็จรูปที่คุณผู้ชมหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ คือถาดฟอยล์พวกนี้เอามาไว้สำหรับใช้ครั้งเดียวเนาะแล้วก็เวลาเราแบ่งริกาต้าออกเป็น portion portion จะได้ทานหมดทีละครั้งทีละครั้งไปนะคะถาดฟอยล์พวกนี้เนี่ยสามารถเข้าไมโครเวฟได้หนึ่งครั้งนะคะคุณผู้ชมคือคุณผู้ชมเนี่ยพอออกจากตู้เย็นแล้วก็เอาตัวถาดฟอยล์เนี่ยเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟได้เลยนะคะคุณผู้ชมไม่มีอันตรายค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมานะคะรุ่นนี้ เราจะทำการกรีซเนยลงไปที่ถาดฟอยล์นิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้อาหารนะคะติด ติดตัวถาดฟอยล์มากนะคะ กรีซเนยเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเราก็จะทำการตัก ตัวเส้นลงไป สงสัยจะพอแค่สองถาดนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เอาเส้นที่เราผัดกับไวท์ครีมลงไปแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะเราก็จะแต่งหน้าด้วยซอสมะเขือเทศหมูสับเนยสดนะคะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้มันจะออกมีรสเปรี้ยวของตัวมะเขือเทศนะคะแล้วก็ มีความหอมของ Worcestershire sauce เนี่ยมันจะช่วย ลดความเลี่ยนของตัวไวท์ครีมไปได้เยอะเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นผู้ใหญ่ทานเองนะคะคุณผู้ชมใช้มะเขือเทศสดผสมลงไปด้วยนะคะตัวความเปรี้ยวในมะเขือเทศเนี่ยจะลดความเลี่ยนของพวก ครีมต่างๆ <laughs> โดยเฉพาะคนไทยนี่เราไม่ทานอาหารเลี่ยนมากนะคะช่วยไปได้เยอะเลยค่ะ หลังจากใส่ซอสมะเขือเทศหมูสับนะคะคุณผู้ชมเราตกแต่งหน้าด้วยแฮมค่ะ แล้วก็ไส้กรอกนะคะ หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเราเอาชีสมอสซาเรลล่าขูดนะคะโรยขึ้นไปข้างบนค่ะ ทำทานเองนะคะใส่ไปเยอะๆเลยคุณผู้ชมมันอร่อยแล้วก็ มีประโยชน์นะคะมันเป็นโปรตีนนะคะ ตัวตัวชีสเนี่ยค่ะมีส่วนผสมของไขมันกับโปรตีนนะคะอย่างละเกือบครึ่งๆแล้วเราก็เข้าเตาอบค่ะ เดี๋ยวขอเขาใช้เวลาในเตาอบสักครู่นะคะจนชีสละลายแล้วก็หน้าเป็นไหม้ๆเยิ้มๆนิดนึงค่ะแล้วเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟกันเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะผ่านไปแค่ห้านาทีค่ะตอนนี้ชีสก็ละลายแล้วก็หน้าเขาก็จะเยิ้มๆไม่ไหม้เล็กน้อยนะคะเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะคุณผู้ชมเสิร์ฟได้ทั้งถาดฟลอยล์เลยนะคะแล้วก็รสชาติเข้มข้นอร่อยเนี่ยรับประทานได้ทันทีค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ